ครับพามาดูข้อก่อนออกตัวครับ นี่ครับก่อนออกตัวครับ คลิปนี้ก็ไม่ตัดนะครับแต่น้อยคลิปที่เราก็ตัดนะครับ นี่มีรถที่บาทมาด้วยครับ วิ่งกี่บาทมาครับ <laughs> ดีครับ นี่ครับ <laughs> ได้บาดแผลครับ ขาดีได้บาดแผลครับ <laughs> นี่ตาบ้าครับ <laughs> ตาบัง ตาบังครับ ดูครับ ดูเขาทำงานครับดูครับ เดี๋ยวแกล้งถามว่าพี่ทำงานอะไร ถามไหม ดี <laughs> ดีครับรถออกครับออกไปเด็ดกันแล้วครับ <laughs> ดีออกครับรถ ดีรถตาหนะไหมดีรถตาหนะดีนะ <laughs> ดีครับดูครับก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรื่องตีก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ กลับบ้านกันครับ ไปเดี๋ยวเราเอาจักรยานแล้วเอาจักรยานแล้ว แบตเต็มครับ หนักแบตครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายไปครับพรุ่งนี้มาครับ วันนี้ไม่ได้มาครับ ไป เดี๋ยวเรา ไป กลับบ้านกันครับ นี่รถไฟนี่ดิครับ กี้ สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับพี่กี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ก็อันนี้ ep หนึ่งครับ ep สองเรารอจัดกันครับ